สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพ่อนายนะครับ แล้วก็น้องมุกดานะครับ พ่อนายกำลังจะเอาน้องมุกดานอนนะครับ พ่อนายก็จะกล่อมน้องมุกดาด้วย กอเอ๋ยกอไก่จนถึงฮอนกฮูกนะครับ ไปกันกล่อมน้องมุกดานอนกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะหลับไหมนะ ลองดู กอไก่ถึงฮอนกฮูก กล่อมเด็กได้นะครับ อ่ะ ลองดู อ่ะ ไม่รู้จะหลับไหมนะ นอนนอน นะ กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ อยู่ในเล้า คอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆัง ข้างฟ้า งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี โซโซ่ล่ามที ชอกระเชอคู่กัน ยอผู้หญิงโสภา ดอชฎาสวมพัน ตอประตัก หุนหัน ทอทานเข้ามารองทอนางบุญโท หน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเณรไม่มอง ดอเด็ก ต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ทอถุง แบกคน ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฟอฟ้าทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง ภอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ศอศาลาเงียบเหงา ษอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้ารอจุฬา ผยอง ออ่างเรืองรอง ฮอนกฮูกตาโต จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกง ขอแหวนทองแดง ผูกมือน้องข้า ขอช้างขอม้า ให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้ ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงตั่ง ให้น้องข้านอน ขอละคร ให้น้องข้าดู ขอยายชูเลี้ยงน้องข้าเถิด ขอยายเกิดเลี้ยงตัวข้าเอง กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอฉิ่งตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ชอกระชือคู่กัน ยอผู้หญิงโสภา ดอชฎาสวมพัน ตอประตักหุนหัน ทอทานเข้ามารอง ทอนางบุญโทหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ธอถุงแหวกค้น ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฟอฟ้าทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง ภอสำเภากางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ศอศาลาเงียบเหงา ษอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ฬอจุฬาผยอง ออ่างเรืองรอง ฮอนกฮูกตาโต
กำลังหลับ
Okay.